อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ในการกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Facebook IG ก็มีนะ ไปกดเลย
น้องซันถ่ายรูปเลย น้องซันคะ วันนี้น้องซันจะมาทำอะไรคะ
ว่ายน้ำ
น้องซันจะมาว่ายน้ำเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวพี่ซี
ไปแม่จะไปอ่ะ
ที่เต็มที่เต็ม โอ้ย ว้าว
ไป
ขี่เรือปะ นี่เรือสีแดง เรือกู้ภัยฉลามยักษ์
มันไม่จม
ไม่จม
จะทัดอีก ครับ ที่ลงด้วย ฮัลโหลเป็นไงบ้างฮัลโหลไปดู เดินยังไงน่ะ
ตัวยาวๆเห็นมั้ย เนี่ยปลาเข็ม เห็นยัง เออน่ะปลาเข็มปากมันแหลมเห็นไหม ปากมันแหลมเหมือนเข็มเลย เออนั่นแหละปลาเข็ม
บักเข็มทำไมมัน แม่บักเข็มมันร้องทำไมอ่ะ
ปลาเข็มมันไม่ร้องหรอก ปลาเข็มที่ไหนมันร้องไห้ล่ะ
หน้าไปตัวใหญ่ๆไปพี่รุ่น เท้า ยืนโต้ลมอยู่หน้าเลย เท้าแก้ว หมดหรือยังขาดเหลือไปอัดอยู่ไหนวะ อัดเลยแล้วไปเนี่ย
เฮ้ยหารถให้กูหน่อย
ไอ้ยะ ดิฟ ขวางทางกูเปิดตัวอีก
ได้ไม่เป็นไรค่ะ ผมน้อยๆปิว
ถึงแล้วเหรอ ยังมันอยู่เลย
วนอีก วนอีกรอบได้ไหม
ขอวนอีกรอบนึง
อะไรเหรอ
เอ้ยไม่เท่าไหร่เมตรกว่าๆงมง่ายอยู่
มีลูกปลาด้วย
ไปดูเร็วไปดู อัดโออัดโอ เห็นไหม คิงคันหน้า
เย่เย่ อ่ะ แหม ดูไฟโค้งไฟโค้ง ไฟโค้ง
ตอนนั้นดีๆซีนำดีๆ
ใจเย็นใจเย็น เอาจริงเหรอ จะได้ถีบตกให้ แล้วก็ตก ป้าจะเอาจริงๆเหรอ จะโดดจริงๆเหรอ ตากล้องไปไหนแล้ว
ได้ค่ะอยู่นี่
ฝากอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นั่งรอพ่อตรงนี้ก่อนให้พ่อจัดการเรือก่อน
นะครับ พ่อมาห้ามถาม ไม่มีอะไร